ตัวเลขค้าขายดีเสริมการเงินตามวันเกิดนะคะ แบบละเอียดครบทั้ง แปด วันนะคะ โดยเราจะวิเคราะห์ตัวเลขนะคะที่เหมาะกับการค้าขายนะคะ ตามพื้นฐานดวงประจำวันของแต่ละวันเกิด เพื่อเป็นการนะคะช่วยเสริมในเรื่องของการเจรจาเมตตามหานิยม ลูกค้าเยอะนะคะ ขายง่ายนะคะ ปิดการขายได้ไว และเงินไหลมาแบบไม่ขาดสายค่ะ ตัวเลขนะคะส่งผลกับคลื่นพลังในชีวิตของเรา โดยเฉพาะเรื่องของการค้าขายที่ต้องอาศัยแรงดึงดูดนะคะ พลังการเจรจาและการเงินหมุนเวียน ตัวเลขที่ดีนะคะ จะเสริมให้ลูกค้าเข้ามาเอง ขายง่าย ขายไวนะคะ เงินเข้าไม่สะดุด วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขนะคะที่ดีที่เหมาะนะคะ กับวันเกิดของแต่ละท่านว่าควรใช้เลขอะไรดีเพื่อให้การค้าขายเราปังเฮงที่สุดค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นผู้นำกล้านะคะ ค้าขายเก่งนะคะ แต่เป็นคนพูดจาค่อนข้างตรงค่ะ ตัวเลขขายดีนะคะ ได้แก่เลข สี่หนึ่งเก้า พูดเก่ง ปิดการขายได้ไวค่ะ เลข เจ็ดแปดเก้า นะคะ ขายสินค้าราคาแพงนะคะ ได้กำไรดีมาก เลข หนึ่งเก้าห้า มีบารมีค่ะ คนเชื่อมั่น ซื้อ เพราะเชื่อและศรัทธา เลข สี่สองแปด การค้าขายออนไลน์นะคะ ขายทรัพย์สินได้ง่ายค่ะ ตัวเลขที่เสริมได้แก่เลข เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าแปด สองแปดเก้า แปดเจ็ดเก้า และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ก็คือเลข สามศูนย์เจ็ด เจ็ดสามศูนย์ นะคะ ทำให้พูดจาไม่เข้าหูลูกค้าค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนสุภาพค่ะ ค้าขายดีนะคะ เพราะเสน่ห์ ตัวเลขนะคะที่ดีก็ได้แก่เลข สองสี่ห้า พูดจาน่าฟัง ลูกค้าติดใจค่ะ เลข หกสองสี่ นะคะ ค้าขายเกี่ยวกับความงามนะคะ ด้านการบริการจะดีมาก เลข สามหกเก้า ขายสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ ยอดเยี่ยม เลข หนึ่งห้าเก้า นะคะ ควบคุมเรื่องของการเงิน กำไรเหลือจริงค่ะ ตัวเลขเสริมนะคะ ได้แก่ สองสี่หก หกสี่สอง สามเก้าหก ค่ะ และควรหลีกเลี่ยงนะคะ เลข สองศูนย์หก ศูนย์สองหก จะทำให้เกิดความลังเลนะคะ แล้วก็เสียจังหวะในการตัดสินใจที่จะค้าขายค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนที่ขยันขายเก่งมากๆนะคะ กล้าบุกกล้าลุยกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจค่ะ เลขนะคะได้แก่ สองสามหก เด่นในเรื่องของเจรจาเก่งนะคะ ปิดยอดการขายได้ไวค่ะ เลข สามห้าเก้า นะคะ ขายดีจากความกล้านะคะ กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดนะคะ กล้าที่จะตัดสินใจ เลขสี่แปดเก้าขายของได้ราคาสูงค่ะปิดดีลใหญ่ๆได้นะคะ เลขสี่ห้าหกนะคะบริการนะคะและบริหารยอดเยี่ยมมากจัดระบบร้านเก่งมากๆค่ะตัวเลขเสริมนะคะได้แก่เลข หกเก้าสาม สามเก้าหก เก้าห้าสี่และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารได้แก่เลขหนึ่งศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งสามนะคะทำให้เป็นคนพูดตรงนะคะพูดแรงนะคะ จนอาจทำให้เสียลูกค้าได้ค่ะสำหรับท่านที่เกิดนะคะวันพุธกลางวันเป็นคนฉลาดนะคะเจรจาไวค่ะแล้วก็ปิดยอดการขายได้เก่งมากเลขเสริมนะคะได้แก่หนึ่งสี่หกสื่อสารดีนะคะขายแบบมีเทคนิค สี่ห้าเก้าพูดจาน่าเชื่อถือดึงดูดใจค่ะ เลขสองสี่ห้าเมตตาค่ะลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ เลขสามหกเก้านะคะเหมาะกับสินค้าในกลุ่มไลฟ์สไตล์ค่ะตัวเลขเสริมได้แก่เลขหนึ่งห้าเก้า เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสี่และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะได้แก่เลขสองหกศูนย์ ศูนย์หกสี่ค่ะทำให้เกิดความลังเลนะคะไม่กล้าที่จะค้าขาย สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะเป็นคนที่เก่งค่ะไม่ค่อยพูดไม่ชอบแสดงออกนะคะแต่ค้าขายดีมากตัวเลขนะคะค้าขายดีได้แก่เลข ศูนย์สามหกขายของออนไลน์ค่ะขายแบบปิดดีลได้ไวมาก เลขสี่ห้าเก้านะคะลูกค้าไว้ใจค่ะ เลขศูนย์เก้าหกนะคะขายของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังงานนะคะและจิตวิญญาณจะค้าขายดีมากได้กำไรสูง เลขสองสี่เก้านะคะ มีเสน่ห์ดีค่ะมีคนเมตตานะคะมีคนอุปถัมภ์ ตัวเลขเสริมนะคะได้แก่เลข หกสี่ห้า สามหกห้า หกศูนย์เก้าและตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะได้แก่สี่ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดค่ะทำให้ใจอ่อนนะคะและเงินนะคะเก็บไม่อยู่ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะเป็นคนที่สุขุมนะคะค้าขายแบบมีหลักการนะคะมีการวางแผนแบบเป็นระบบค่ะ ลูกค้าเชื่อถือนะคะเลขค้าขายดีได้แก่เลขหนึ่งสี่ห้าพูดจานะคะน่าเชื่อถือขายของแบบมีระบบแบบแผนเลขหนึ่งห้าเก้านะคะขายสินค้าคุณภาพสูงค่ะ เลขสี่เก้าห้าขายแล้วมีคนแนะนำบอกต่อ เลขสองห้าเก้านะคะ เหมาะกับโค้ชเทรนเนอร์ขายคอร์สนะคะ จะดีมากๆ ตัวเลขเสริมนะคะ ได้แก่เลข เก้าห้าหนึ่ง ห้าสี่หนึ่ง ห้าเก้าสี่ ค่ะ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ได้แก่เลข เจ็ดสามเก้า สามเจ็ดสาม ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ ลูกค้าติดนะคะ แล้วก็รักในแบรนด์สินค้านะคะ ตัวเลขค้าขายดีได้แก่เลข หกสองสี่ สินค้าความงามนะคะ ไลฟ์สไตล์ ขายง่าย เลข สามหกเก้า นะคะ ขายออนไลน์ ขายปลีกนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เลข หกเก้าหนึ่ง นะคะ ช่วยเสริมภาพลักษณ์นะคะ แบรนด์หรูค่ะ เลข สองสี่หก นะคะ ขายของน่ารัก มีคนสนับสนุนคอยช่วยเหลือ ตัวเลขเสริมได้แก่เลข เก้าหกสาม หกสี่สอง สองหกสี่ และตัวเลขที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ได้แก่เลข ศูนย์เจ็ดสาม สี่ศูนย์สาม ค่ะ ทำให้ขาดความมั่นใจนะคะ และทำให้ปิดยอดการขายไม่ได้ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นคนที่ขยันมั่นคงนะคะ แล้วก็ขายของได้แต่ชิ้นใหญ่ๆค่ะ ตัวเลขที่ขายดีนะคะ ได้แก่เลข เจ็ดแปดเก้า ขายของราคาสูง เช่น ขายรถ ขายบ้านนะคะ จะดีมากๆ เลข สี่สองแปด ค่ะ เกี่ยวกับพวกที่ดินนะคะ หุ้นนะคะ จะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ เลข หนึ่งเก้าห้า นะคะ เกี่ยวข้องกับมีอิทธิพลนะคะ ลูกค้าซื้อเพราะเชื่อและศรัทธาค่ะ เลข ห้าแปดเก้า นะคะ ทำให้ได้กำไรเยอะค่ะ ค้าขายเก่ง และเน้นคุณภาพ ตัวเลขเสริมนะคะ ได้แก่เลข แปดเก้าสี่ เก้าสองแปด หนึ่งเก้าแปด แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ เลข เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สามเจ็ด ค่ะ ขายไม่ออกนะคะ พูดผิดจังหวะค่ะ อาจทำให้เสียลูกค้าได้ ตัวเลขนะคะ ค้าขายดีตามวันเกิด คือการเลือกนะคะ เลขให้ถูกนะคะ ถูกต้อง แล้วก็สอดคล้องนะคะ กับพื้นดวงของเรานะคะ เพื่อให้ขึ้นพลังของการค้าขายมีประสิทธิภาพ ตัวเลขเหล่านี้นะคะ ควรนำไปใช้กับเบอร์มือถือที่ติดต่อกับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรหัสต่างๆ ชื่อร้านนะคะ หรือแม้กระทั่งเลขบัญชีนะคะ ที่รับโอนค่ะ เพราะเลขเหล่านี้นะคะ จะช่วยดึงดูดนะคะ ทรัพย์ ดึงดูดลูกค้า เงินทอง และที่สำคัญโอกาสใหม่ๆนะคะ ได้อย่างทรงพลัง หากใช้ถูกจังหวะและต่อเนื่อง คุณจะเห็นยอดขายที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนแน่นอนค่ะ